ครับสวัสดีท่านผู้ชม ทางช่อง YouTube บรรพต Channel นะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง การเตรียมแปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงงัวครับของผมนะครับ ของคอกผมนี่แหละครับ อันนี้เป็นหญ้าลูซี่กับหญ้ากินนารีนะครับ สำหรับอันนี้เป็นหญ้าในครับ กับหญ้าธรรมชาติครับเกิดขึ้นเองครับ ผมทดลองปลูกนะครับ ผมบ่เคยปลูกหญ้าจักเที่ยนะครับสำหรับหญ้านี่ มี นี่ครับกำลังเริ่มแปลงใหม่อีกนะครับ อันนี้เป็นหญ้าในนะครับ บ่เคยปลูกเที่ยทดลองปลูกนะครับ หัดเฮ็ดไปนะครับ สำหรับมือใหม่ครับ ผมเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงงัวนะครับ นี่ครับ ปลูกหญ้าครับ ใส่น้ำหดเอาครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคูเฮ็ดหยังครับลองทดลองเฮ็ดไปครับ ปีนี้ก็ ฝนก็มีอยู่ครับนี่ เป็นบ่ได้หดน้ำนะครับหมู่นี้ ฝนตกมาเอาปุ๋ยมาหว่านขึ้นเลยครับนี่ สำหรับมื้อนี้กำลัง ลงแปลงครับกำลังยำครับนี่ครับ ปั่นเอานะครับ บ่รู้ว่าสิเกิดบ่เกิดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันสิเกิดอยู่ ผมเห็นของผู้อื่นเพิ่นนะครับ เกิด ทดลองเฮ็ดไปครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดน้ำใส่จั่งซี้แหละครับ บ่ได้มาน้ำครับ เปิดเอาคือหดผักนี่ครับน้ำ นี่ครับ นี่ครับเขียวๆนี่เป็น ปลูกไว้แต่หลายปีแล้วครับฮอดยามมาก็หว่านปุ๋ยขึ้นคือเก่าครับนี่ เพิ่นปลูกไว้นาเพิ่นปลูกไว้นะครับสำหรับของผมนี่ครับ เป็นหญ้าในนะครับเพิ่นว่ายำเอาหดน้ำธรรมดาเพิ่นต้องมาน้ำนะครับ ผมบ่มีน้ำมาครับ บ่มีพื้นที่ครับ ผมก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ครับ ผมเลยเฮ็ดส่ำนี้เลยครับพี่น้อง เกิดบ่เกิดก็ ต้องมาชมกันครับอีก20มื้อครับ7มื้อถึง20มื้อครับรู้ผลเลยครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับ